ตัฟซีรลักษณะที่สองนี่อธิบายว่า ไม่ใช่มุนาฟิก เป็นมุสลิมแล้วแหละ แต่เป็นมุสลิมที่ดูอาฟาอุลอีมาน เป็นมุสลิมที่อีมานยังอ่อนอยู่ ถามว่าเป็นมุสลิมไหม เป็นมุสลิม แต่ ยังไม่ ความความศรัทธาที่แท้จริงเนี่ยยังไม่ได้ฝังรากลึกลงไปใน ในหัวใจของคนเหล่านี้ก็เลยแสดงพฤติกรรมต่างๆที่มันไม่เหมาะสมไม่เหมาะควรออกมา เพราะยังไม่ยังยังอะไรเขาเรียกว่ายังยังไม่แข็งแรงพอในเรื่องของความศรัทธา ก็ประมาณนี้ นะครับเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้ว อันเนี้ยในสังคมบ้านเราบางทีมันก็มีแบบนี้ สาเหตุที่คนรับอิสลามหลังๆเนี่ยโอ้โหสาเหตุเยอะมากเลยบางคนรับอิสลามเพราะอะไร อ่านั่นแหละ แต่งงานเสร็จปุ๊บเป็นยังไง อ่าก่อนจะแต่งงานก็ มาอิหม่ามทุกวัน <laughs> บางทีก็ใส่หมวกใส่อะไรมาสุเหร่าว่างครั้งสองครั้งแต่พอแต่งงานเสร็จไปไหน ไปพ้น <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ อธิบายคือผมพยายามที่จะอธิบายเปรียบเทียบภาพให้เห็น ว่า บางทีนะมุสลิม ชื่ออาจจะเป็นมุสลิมก็ได้ หรือเปลี่ยนว่าเป็นตัวเองเป็นมุสลิมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แต่จริงๆแล้วอีหม่านเข้าในหัวใจหรือยัง